รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย สารปรับสภาพดินบานเย็น โกเรจินดี ดีเบลม ดีเทนพลัส ดีคอนแทค หนังสือ วาย ดีเน็ทเวิร์ค โดยบริษัทดีเน็ทเวิร์ค เวิลด์ไวด์จำกัด
ที่หนึ่งเรื่องของสินค้าเราเน้นที่คุณค่าต้องมาอันดับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการ เกษตรไทยต้องดีค่ะ ซึ่งจะดีได้นะคะ ก็จะต้องขึ้นอยู่กับดินดี น้ำดี ปุ๋ยดี และระบบการดูแลจัดการที่ดีนะคะ แต่วันนี้นะคะ เปิดรายการมาเห็นมิ้นขับสำล้อเครื่องไม่ใช่จะเปลี่ยนอาชีพจากพิธีกรนะคะ แต่ว่าเราจะมาร่วมพูดคุยกับเกษตรกรที่ทำทั้งอาชีพเกษตรกรรมแล้วก็ขับสามล้อเครื่องค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะไปร่วมพูดคุยกันว่าทำทั้งสองอาชีพพร้อมกันนะคะมี
ดีที่สองแผนการตลาดทุกคนสามารถทำได้ในทุกที่
วิธีการดูแลจัดการยังไงบ้างค่ะเดี๋ยวเราไปเลยค่ะ
ผลตอบแทนยุติธรรมจ่ายดี สร้างคนเป็นเศรษฐีมาแล้วก็มากมายเรารวบรวมข้อดีทั้งห้าแผนมาบรรจัดอัดแน่นให้คนทำ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะมินนั่งอยู่บนสามล้อเครื่องนะคะ ซึ่งเกษตรกรที่เราจะมาร่วมพูดคุยกันไทยในวันนี้นะคะ นอกจากจะทำเกษตรกรรมแล้ว ยังมีอาชีพขับสามล้อเครื่องด้วยค่ะ นั่นก็คือคุณเกียรติศักดิ์สว่างวิชัยนั่นเอง สวัสดีค่ะ เป็นยังไงคะทำทั้งเกษตรขับสามล้อ
ก็ตื่น
แบ่งเวลากันยังไงเนี่ย
ก็ตื่นแต่ตีห้าแล้วก็
ค่ะ
ดูข้าวดูอะไรก็แปดโมงก็ออกไปขับสามล้อ
ขับสามล้อ
ครับผม
แล้วถามถึงอาชีพเกษตรกรรมทำมานานหรือยังคะ
ก็ ยี่สิบปีเห็นจะได้ครับ
ยี่สิบกว่าปี
ครับยี่สิบกว่าปี
ปลูกข้าวมาตลอดเลยหรือว่ายังไงคะ
ครับผมปลูกข้าว
ปลูกข้าวมาตั้งแต่มาตลอดยี่สิบปี
ครับ
ก็คือเราทำมาตั้งแต่เด็กๆ ตอนนี้อายุเท่าไหร่ขอถามหน่อยได้ไหม
ตอนนี้สี่สี่สิบเจ็ดแล้วครับ
อ๋อยี่สิบกว่าปีแสดงว่าทำตอนวัยรุ่นใช่ไหมคะ ตลอดยี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเริ่มปลูกตอนวัยรุ่น ตอนนั้นเห็นคุณพ่อคุณแม่ทำเราชอบอาชีพนี้หรือว่ายังไงคะ
ครับ ชอบครับ
เพราะว่าอะไร เล่าให้หนูฟังหน่อย
มันก็ยังไงเลยมันเราเรามีใช่ไหมเรามีที่เรามีที่พ่อแม่ก็ทำมา
อืม ค่ะ อืม
ไม่มีคนทำเราก็ต้องสานต่อ
ตอนนี้พื้นที่กี่ไร่ที่ปลูกข้าว
ปลูกข้าวเดี๋ยวประมาณสามสิบไร่
สามสิบไร่
แปลงนี้ก็มีอีกแปลงอยู่
อ๋อแล้วอีกแปลงหนึ่งนี่ปลูกข้าวเหมือนกันปะคะ
ปลูกข้าวแล้วก็มีปลูกอ้อยด้วย
อ๋อมีทั้งปลูกข้าวแล้วก็ปลูกอ้อย
ครับผม ครับ
ปลูกข้าวยี่สิบกว่าปี แล้วปลูกอ้อยกี่ปี
อ้อยเพิ่งปลูกปีแรก
อ๋อ แล้วการปลูกข้าวกับปลูกอ้อยเนี่ยมันมีความแตกต่างกันไหมคะ
โอ้แตกต่างกันมากครับ
ยังไงแตกต่างกันยังไง
อ้อยเพราะอ้อยเราปลูกหน้าแล้งใช่ไหม
ค่ะ
มันก็ไม่มีฝน
อืม
บางแห่งก็ไม่มีน้ำที่จะ
ค่ะ
ไปให้ให้ให้อ้อย
อ่า
แล้วก็ต้องเจาะบาดาลเจาะอะไร
ค่ะ
ลงทุนเยอะเหมือนกัน
อันนี้ก็คืออ้อยใช่ไหมคะ
ครับผม
แล้วในส่วนของข้าวล่ะคะ การดูแลยังไงบ้างคะ
ข้าวถ้าถ้าฝนมันแรงนี่ก็ลำบากนี่ตอนนี้ก็เป็นน้ำที่ขึ้นมาจากบึงนาเพียงของเรา หรือตำบลของเราเรามีพลังไฟฟ้า
อืม ค่ะ
สูบขึ้นมาไม่ไม่ใช่น้ำฝนนะนี่ที่เห็นอยู่นี่
อ๋อ ก็คือนาข้าวตอนนี้ของเราไม่ใช่น้ำฝน
ไม่ใช่น้ำฝน
อ๋อ แล้วส่วนใหญ่เนี่ยที่ผ่านมาตลอด ยี่สิบ ปีเนี่ย ส่วนใหญ่เลยหลักๆ ใช้น้ำฝนหรือว่าน้ำจากไหน
ส่วนใหญ่แต่หลักๆก็ใช้น้ำฝน
น้ำฝน
เพิ่ง ใช้น้ำคลองมาประมาณสี่ห้าปี
อืม
เพราะว่ามันมันช่วงหลังๆมามันแรง
ค่ะ แล้วน้ำคลองกับน้ำฝนนี่มันแตกต่างกันไหม
แตกต่างกันมาก
เพราะว่ายังไงอะคะแตกต่าง
น้ำคลองจะ มันมันไม่เย็นได้ไงก็ไม่รู้นะมันไม่เย็นแล้วก็
ค่ะ อืม
ให้ข้าวก็ไม่ไม่ไม่ดีเหมือนกับน้ำฝน
แล้วเรื่องอย่างอื่นนะคะ เรื่องศัตรูพืชมีปัญหาไหมตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา
เยอะมากครับ
อะไรบ้างอะคะ
ตัวเพิ่ม พวกพวกหนอนกอพวก
อืม
เดี๋ยวนี้เป็นเพี้ยอะไรเพี้ยกระโดดอะไรเขาเรียกอะ
เพลี้ยกระโดด
เพี้ยกระโดด
หนอนกอข้าวอะไรอย่างเงี้ยคะ
ครับผม
อ๋อ แล้วเรื่องของต้นข้าวเองมีปัญหาไหมคะ
มี
ยังไงบ้างคะ
ถ้าพวก มันเป็นเป็นหนอนเป็นอะไรมันจะมีขึ้นเลยนะ
ค่ะ
ผมก็ลองใช้ตัวตัวนี้ดูผมผมผมใช้สองแปลงนะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ไม่ได้ฉีดพ้น คุมนะฉีดเฉพาะสองแปลงนะ
ที่ว่าใช้ใช้นี่คือใช้อะไรคะคุณพี่
สารปรับสภาพ ดิน
แล้วทำไมเราถึงมาใช้ตอนนี้ปัญหามีปัญหาอะไร
มันมีปัญหา เรื่องกับดินแล้วผมก็น้องเขาเอาเอามาให้สองสองซอง
อ๋อ ก็คือมีคนมาแนะนำ
แล้วก็คนไม่แนะนำน้องน้องเขามาให้
ค่ะ
ก็เลยลองดูแล้วก็ลองฉีดคุมดูเขาบอกให้ให้ให้ลองลองให้ดูหน่อย
อ่า แล้วเป็นไงบ้างตอนนี้
ตอนนี้ผมก็ว่ามันมันดีนะพอใจอยู่สองแปลง
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเนาะ ช่วงหน้าเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
ครับผม
คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ เราจะให้คุณพี่พาไปดูกันว่าหลังจากใช้สารปรับสภาพดินนะคะ มีความแตกต่างที่เห็นได้ชัดยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้ามาติดตามกันค่ะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราลงไปดูกันก่อนนะคะ
ข่าวดีสารปรับสภาพดินบานเย็น เฉพาะ ห้าสิบ ท่านแรก ฟรีหนึ่งซองเพื่อทดลอง โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก สาม เก้า หนึ่ง เก้า สาม
สนับสนุนรายการโดย สารปรับสภาพดินบานเย็น โกเรจินดี
ก็นี่ไงล่ะ ดีที่หนึ่งเรื่องของสินค้าเราเน้นที่คุณค่าต้องมาอันดับต้น
ดีเบลม ดีเทนพลัส
ใช้แล้วข้ามคืนต้องเห็นผลไม่ต้องรอต้องทน
ดีคอนแทค หนังสือ วาย ดีเน็ทเวิร์ค
ไหน
โดยบริษัทดีเน็ทเวิร์ค เวิลด์ไวด์ จำกัด
ไม่มีใครทำหรือกล้าเลียนแบบได้ สุขภาพต้องแข็งแรงสดใสทั้งผิวหน้าร่างกายด้วยใจกันทุกค
สนับสนุนรายการโดย สารปรับสภาพดินบานเย็น
น อืม แล้วยังมีอีกนะ
โกเรจินดี
ดีที่สองแผนการตลาดทุกทุกคนสามารถทำได้ในทุกที่
ดีเบลน ดีเทนพลัส
ผลตอบแทนยุติธรรมจ่ายดี
ดีคอนแทค
สร้างคนเป็นเศรษฐีมาแล้วก็มากมาย
หนังสือวายดีเน็ตเวิร์ก
เรารวบรวมข้อดีทั้งห้าแผนนำมาจัดอัดแน่นให้คนทำง่ายๆ
โดยบริษัทดีเน็ตเวิร์คเวิลด์ไวด์จำกัด
สร้างผลประโยชน์ทั้ง upline downline ช่วยเหลือกันทั้งสายสำเร็จได้ทุกค
คุณผู้ชมคะในช่วงที่แล้วนะคะ ได้พูดคุยกับพี่เกียรติศักดิ์หรือว่าพี่กิตนั่นเองนะคะเกี่ยวกับ
น
ครับผม
การปลูกข้าวมาเป็นระยะเวลาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว แต่ว่าก่อนหน้านี้เห็นพี่กิตบอกว่าเคยใช้สารเคมีมาโดยตลอด
ครับ
แต่ว่าล่าสุดปีนี้ได้เปลี่ยนมาใช้สารปรับสภาพดินทำไมอะคะก่อนหน้านี้คือเราใช้เคมีแหละทำไมเราถึงมาใช้สารปรับสภาพดินในปีนี้ เรามีการลังเลบ้างไหม
ก็ก็ลังเลอยู่แรกๆครับผม
ค่ะ เพราะว่าอะไร
เพราะว่าเราไม่เคยใช้
อืม
พอน้องน้องเขามาแนะนำก็เลยลองดู
ค่ะ
เขาก็ขอให้ลองสักแปลงหนึ่งแปลงหนึ่งก่อน
อ่าค่ะ
เขาเขาให้มาสองสองซอง
สองซอง
ครับผม
ก็คือให้มาทดลองสองซองแปลงหนึ่งนี่มีพื้นที่เท่าไหร่คะ
ครับผม แปลงแปลงนี้ประมาณไร่กว่าๆแปลงนี้ประมาณไร่หนึ่ง
อืม
ครับผม
ก็คือขวามือของเรานี่คือประมาณไร่กว่าๆ แล้วก็
ครับผม
ซ้ายมือนี่ก็คือประมาณหนึ่งไร่
ครับผม
ก็คือรองสองซองที่มีคนมาแนะนำให้ใช้ใช่ไหมคะ
ครับ
ถามย้อนกลับไปนิดนึงว่าการปลูกข้าวในแบบของพี่กิตเนี่ยปลูกยังไงเริ่มจากอะไรบ้าง
ผมก็เอารถไถนาเดินตามแล้วนี่แหละครับ
อืม ค่ะ
ไม่ไม่ได้เอารถใหญ่รถอะไรดินปั่นดินอะไรก็
ค่ะ
รถไถนาเดินตามวันหนึ่งผมก็ทำวันละแปลง
อ่า
พอพอทำเสร็จประมาณบ่ายสามผมก็เริ่มเอาเอาอะไรล่ะสารปรับสภาพดินมาฉีดพ่น
ฉีดพ่นใช่ไหมคะ
ครับผม
ก็คือว่าอันเนี้ยเริ่มทำมา
ครับ
เป็นระยะเวลาเท่าไหร่แล้ว
อันนี้ ประมาณสี่เดือนนะครับ
สี่เดือน
สี่เดือน
สี่เดือนเราใช้สารปรับสภาพดินเนี่ยก็คือเริ่มตั้งแต่แรกเลยหรือว่ายังไงคะ
เริ่ม เริ่มเริ่มแต่แรกเลยครับ
การสัดส่วนในการผสมเนี่ยเราผสมยังไง
ก็ ซองหนึ่งผมผมจะผสมสองถัง ถังละยี่สิบลิตรแล้วเนี่ยเครื่องพ่น
อ๋อ ก็คือประมาณว่าหนึ่งซองต่อน้ำสี่สิบลิตรสิถ้าเกิดคิดรวมๆถูกไหมคะ
ครับผมครับผม
ก็คืออย่างขวามือเนี่ยพี่พี่กิตใช้สารปรับสภาพดินหนึ่งซองต่อน้ำสี่สิบลิตร
ครับผม ครับผม
ผสมกันแล้วก็มาฉีดพ่นหรือว่ายังไงคะ
ครับ ฉีดฉีดฉีดคุมคุมหน้าดินไปเลยครับ
อ๋อ ก็คือว่าพอเราหว่านข้าวเสร็จก็ฉีดคลุมดินไปเลยใช่ไหมคะ
ฉีดฉีดคุม ครับผม ครับ
ก็คือตั้งแต่ประมาณเดือนวันแรกเลยแหละ
วันแรกเลยครับวันแรกที่ที่หว่านเลย
อ๋อ อันนี้ก็คือสี่เดือนแล้ว
ที่หว่านข้าว
แปลงนาที่ใช้สารปรับสภาพดินเนี่ยค่ะ ลักษณะของลำต้นและรากเนี่ย แตกต่างกันเยอะไหมจากเดิม
แตกแตกต่างกันเยอะครับผม
ลำต้นมันก็คือแตกกอง่ายใช่ไหมคะที่พี่กิตบอกเมื่อกี้นี้
แตกดอกง่ายแตกดอกแล้วกอก็ใหญ่ด้วยครับผม
แล้วเรื่องของรากล่ะคะ
รากก็ผมว่ามันก็รากยาวขาวดีด้วยครับ
อันนี้คือลักษณะบ่งบอกว่าต้นข้าวมีคุณภาพที่ดีใช่ไหมคะ
ครับผม
เดี๋ยวลองดึงให้ดูได้ไหมคะ เอาใกล้ๆเราที่ใกล้ๆเนี่ยได้เลยใช่ไหมคะอ่ะลองให้หน่อยเดี๋ยวพี่กิต
ครับผม
อืม เป็นยังไงบ้างคะอธิบายให้หนูฟังหน่อย ว่ามันเป็นยังไงบ้างลักษณะ
มันจะแตกกอใช่ไหมแค่แค่เมล็ดเดียวนะเม็ดเดียว
ค่ะ
ข้าวเม็ดเดียวประมาณนี้
อันนี้คือเมล็ดเดียวเลยเหรอคะ
ครับผม
ปกติถ้าเราไม่ใช้นี่เมล็ดเดียวมันจะประมาณกี่กอกี่เท่าไหร่
อย่างมากก็สองเท่านั้นเองครับ
สองแต่อันนี้มีเท่าไหร่คะเนี่ย
นี่มันเป็นสิบนะครับ
อ๋อเป็นสิบคุณผู้ชมคะนี่ก็คือข้าวสี่เดือนนะคะแต่ว่าแตกกอประมาณเกือบสิบแล้วค่ะแล้วลักษณะข้าวอะคะพี่กิตเอ้ยลักษณะไม่ใช่ลักษณะข้าวสิคะลักษณะรากเป็นยังไงคะ
ครับผม รากก็ยาวนะครับเนี่ยเพราะนี่มันมันมันใช้ตั้งตั้งสี่เดือนแล้ว
อืม ค่ะสี่เดือน ก็นี่คือคือลักษณะรากรากขาวรากยาว
ครับผม
รากขาวรากยาวนี่ก็คือมันสะมันจะสามารถดูดซึมอาหารได้มากขึ้นใช่ไหมคะ
ครับผม
อ๋อ แล้วก่อนหน้านี้ที่เราไม่ใช้ลักษณะรากมันจะแตกต่างจากตรงนี้ยังไงบ้างคะ
มันแทบจะไม่มีรากเลยครับจะจะมีนิดเดียว
อืม ก็คือจะนิดดอนิดหน่อยมีแต่ก็นิดหน่อยแล้วลักษณะสีจะแตกต่างกันไหมคะ
ครับนิดหน่อย ครับแล้วลักษณะลักษณะสีจะจะจะไม่ขาวเหมือนเหมือนกับที่ขาวครับผม
จะไม่ขาวอ๋อ อันนี้มันก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้ที่ทำให้จากการที่รากขาวแล้วทำให้รากเนี่ยสามารถดูดซึมสารอาหารภายในดินได้
ครับผม
ทำให้ต้นเนี่ยอาจจะแตกกอได้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ แต่กอแล้วก็สมบูรณ์ด้วยครับ
ค่ะ
ลำลำใหญ่ลำใหญ่
ค่ะ
รวงก็ต้องต้องใหญ่ด้วย
อ๋อ ค่ะอันนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์เลยต้นหนึ่งสำหรับข้าวอายุสี่เดือนนะคะเดี๋ยวเราวางก่อนแล้วเรามาพูดคุยกันต่อก็ได้ค่ะพี่กิต
ครับผม
อ่าถามต่อเลยค่ะว่าต่อไปเนี่ยเราจะต้องมีการดูแลรักษาเพิ่มเติมยังไงอีกเราต้องใช้สารปรับสภาพดินเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ผมก็กะว่า พอข้าวตั้งท้องผมก็จะเอาสารปรับสภาพดินมาฉีดพ่น ให้ข้าวออกรวงใหญ่
ค่ะนับจากนี้ไปประมาณอีกกี่เดือนคะ
อีกประมาณเดือนกว่าๆครับผม
เดือนกว่าๆ
ครับผม
แล้วผลผลิตนะคะผลผลิตที่เราคาดว่าจะได้รับ คิดว่าจะประมาณไหน
ผมประมาณแปลงนี้ก็ประมาณเกียนหนึ่งอาจจะได้
แปลงขวามือของเราเนี่ยค่ะก็คือประมาณเกวียนหนึ่ง
ครับผม ครับผมตอนนี้ก็ไล่เลี่ยกันครับ
อ๋อแล้วปกติถ้าไม่ถ้าไม่ใช้นี่ประมาณเท่าไหร่
ห้าสิบ ห้าสิบถังห้าห้าสิบถัง
ห้าสิบห้า ห้าสิบถัง
ประมาณครึ่งเกวียนนะ
อ๋อครึ่งเกวียนแต่ว่าถ้าเกิด
ครับผม
ปีนี้ได้ครึ่งครึ่งต่อครึ่งแน่นอนใช่ไหมคะ
ครับผม
อืม ถามกลับไปอีกนิดนึงในเรื่องของวัชพืชแมลงศัตรูพืชหรือว่าโรคต่างๆของข้าวเนี่ยตอนนี้มีไหมคะ
ไม่มีครับเดี๋ยวนี้ไม่มี
อ๋อก็คือจริงๆแล้วมันน่าจะมีในช่วงนี้ถูกไหมคะแต่ว่าตอนนี้ไม่มีเพราะว่าว่าเราใช้สารปรับสภาพดินแล้ว
ครับผม ครับผม ครับผม
งั้นแสดงว่าแปลงที่ไม่ใช้ตอนนี้ก็มีสิคะ
มีครับ
มีอะไรบ้าง
มีพวก หนอนกอพวก เพลี้ยกระโดดอะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะแล้วเราคิดว่าจะมีวิธีการจัดการยังไงคะกับแมลงศัตรูพืชค่ะ
ก็ผมว่ากะว่าจะสั่ง น้องเขามาให้อีกครับ
ค่ะ
คือเอามาฉีด พ่นทั้งทั้งทั้งหมดนะครับที่ที่ยังไม่ใช้ครับผม
ในแปลงที่ไม่ได้ใช้ใช่ไหม อืมค่ะ ตอนนี้ข้าวก็ถือว่าสี่เดือนแล้วแล้วก็มีการดูแลจัดการที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมพอเราใช้แล้วเป็นยังไงมั่งเราคิดว่า
คิดว่า มันแตกกอแล้วก็รวงข้าวก็ต้องเยอะ
ค่ะ
มันต้องมันมันก็ต้องเพิ่มเพิ่ม ผลผลิตขึ้นมาอีกเท่าตัวครับผม
ค่ะ แถมยังลดต้นทุนด้วยใช่ไหมคะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้เคมี
ครับผม
ตอนนี้คือเราไม่ได้ใช้เคมีเลย
เราเรายังไม่ได้ใช้เคมีครับผม
อ๋อ ก็ถือว่า ต้นทุนเราตัดไปหนึ่งส่วนแล้วใช่ไหมคะ
ตัดตัดไป
ผลผลิตก็เพิ่มขึ้นอีก
ครับผม
อืม พอใจไหมกับผลที่ตอบรับมา
พอใจครับ
พอใจยังไงคะ
พอใจคือว่าเราเราทดลองแล้วมันมันคุ้มค่า
ค่ะ
จริงๆน้องน้องเขามาให้ให้แนะนำผมตั้งตั้งนานแต่ผมผมผมไม่กล้าไม่กล้าใช้ไง
ทำไมไม่กล้าใช้อะคะตอนแรก
เพราะว่าของเราไม่เคยใช้
อ่ามันเป็น
แล้วน้องเขาก็บอกก็ลองดูลองดูก็ก็มาลอง
ค่ะ อ่า แล้วตอนแรกบอกไม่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 อยากใช้ เพราะว่าไม่เคยใช้ แล้วแล้วทำไงถึงมาใช้ เพราะว่าอะไร
อ๋อ
อยากลอง
ก็ก็เขามาให้ดูก็เอาลอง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 สองแปลงก่อนถ้ามันดีแล้วก็ก็สั่งสั่งสั่ง
อ๋อ ค่ะแต่คือตอนนี้ดีแล้วใช่ไหมคะเตรียมเตรียมสั่งยัง
ครับผม ก็บอกน้องเขาอยู่
<laughs> ค่ะ คุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้านะคะ เรามาพูดคุยกับผู้ที่ให้คำแนะนำพี่กิตดีกว่า ว่าการเอ่อเปลี่ยนมาใช้สารปรับสภาพดินนะคะทำให้ข้าวของพี่กิตเนี่ยมีการเจริญงอกงามดีจากเดิม ที่เคยใช้เคมีมายังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาร่วมพูดคุยกันค่ะ
ข่าวดีสารปรับสภาพดินบานเย็น เฉพาะ ห้าสิบ ท่านแรก ฟรีหนึ่งซองเพื่อทดลอง โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก สาม เก้า หนึ่ง เก้า สาม
สนับสนุนรายการโดย สารปรับสภาพดินบานเย็น โกเรจินดี ดีเบลม
ก็นี่ไงล่ะ
ดีเทนพลัส
ดีที่หนึ่งเรื่องของสินค้าเราเน้นที่คุณค่าต้องมาอันดับต้น
ดีคอนแทค หนังสือ วายดีเน็ทเวิร์ค
ใช้แล้วข้ามคืนต้องเห็นผลไม่ต้องรอต้องทนจนถึงชาติไหนๆ
โดยบริษัทดีเน็ตเวิร์กเวิลด์ไวด์จำกัด
เทคโนโลยีที่ทันนวัตกรรมไม่มีใครทำหรือกล้าเลียนแบบได้
สนับสนุนรายการโดย
สุขภาพต้องแข็งแรงสดใสทั้งผิวหน้าร่างกายได้ใจกันทุกคน
สารปรับสภาพดินบานเย็น โกเรจินดี
อืม และยังมีอีกนะ
ดีเบลม ดีเทนพลัส
ดีที่สองแผนการตลาดทุกทุกคนสามารถทำได้ในทุกที่
ดีคอนแทค
ผลตอบแทนยุติธรรมจ่ายดีสร้างคนเป็นเศรษฐีมาแล้วก็มากมายเรารวบรวมข้อดีทั้งห้าแผนนำมาจัดอัดแน่นให้คนทำง่ายๆ
หนังสือวายดีเน็ทเวิร์ค โดยบริษัทดีเน็ตเวิร์กเวิลด์ไวด์จำกัด
สร้างผลประโยชน์ทั้ง upline downline ช่วยเหลือกันทั้งสายสำเร็จได้
กลับมาอยู่ในช่วงสุดท้ายของรายการเกษตรไทยต้องดีนะคะ วันนี้แน่นอนว่าช่วงสุดท้ายของรายการเราจะต้องมาร่วมพูดคุยกับผู้ที่ให้คำแนะนำกับพี่กิตและตอนนี้เราก็อยู่กับคุณเศรษฐกรนาคสพัฒน์แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถามก่อนเลยว่าพี่กิตบอกว่ามาแนะนำตอนแรกไม่เชื่อ
ใช่ ใช่ครับ
เรามาแนะนำยังไงตอนนั้น
อ่า คือ พื้นฐานเดิมเนี่ยเขาใช้เคมีอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
เขาใช้เคมีอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
อ่า ถ้าเกิดจะเปลี่ยน อ่า แนววิธีการทำเนี่ยนะครับ มันก็ต้องคุยกันหลายรอบหน่อยนะครับ
ใช่
เพราะว่าเขาเคย เขาเคยใช้แต่เคมีมาก่อน
ค่ะ
นะครับ ก็เลยต้องมาหลายรอบนะครับ อ่า พอรอบที่สอง ก็คือมันถึงช่วงเวลาใช้แล้วนะครับ ถึงช่วงเวลาทำ
ค่ะ
มีฝนมีอะไรมาพอดีเลยนะครับก็ได้เริ่มใช้
อา ค่ะ
นะครับ ซึ่ง อ่า หลังจากที่ใช้แล้วเนี่ย อ่า ตอนแรกพี่เขาก็เป็นกังวลอยู่เหมือนกัน
อืม
ว่าเอ๊ะ มันจะดีเหมือนกับที่ใช้เคมีหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับ ก็คือตอนนี้นะครับ อย่างข้าวที่เห็นเนี่ยก็คือต้นเขียว นะเขียวใบตั้ง
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ระบบรากดีมากนะครับ
ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งที่เราสังเกตเห็นเนี่ยก็จะมีขุยไส้เดือนขึ้นเต็มเลย
อืม
นะถ้าแปลงไหนที่เคยใช้เคมีซ้ำๆเนี่ยมันจะไม่มีแบบนี้
ค่ะ
นะครับ จะไม่มีแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ
แต่จริงๆแล้วพี่กิตเนี่ยเขาใช้เคมีมาประมาณเกือบ ยี่สิบ ปี
ครับใช่ใช่
ปีนี้เพิ่งเปลี่ยนมาใช้สารปรับสภาพดิน
ครับ
คือเจ้าตัวสารปรับสภาพดินเนี่ยค่ะ ไปช่วยในเรื่องดินยังไงบ้างอะคะ เพราะว่าเคมีเนี่ยคือ สิบเก้า ปีแล้วนะคะสะสมมานานแล้วอะค่ะ
ครับ ก็ถ้าใช้เคมีนานๆเนี่ยจะทำให้ดินแข็ง
ค่ะ
นะครับนะไม่กินปุ๋ยแล้วนะครับ เริ่มเริ่มจะทำนาลำบากแล้วนะครับ
ค่ะ
ผลผลิตก็จะลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
นะครับนะแต่พอใช้สารปรับสภาพดินมันจะช่วยปรับนะครับ
ค่ะ
ปรับสภาพดินเนี่ยนะครับให้เป็นดินดีขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
อืม
นะครับซึ่งมี สารห้าชนิดเนี่ยนะครับช่วยปรับปรุงดินให้ดีขึ้น
ค่ะ
นะครับ แล้วก็อย่างที่เราเห็นเนี่ยนะครับก็คือรากขาวรากยาว
อา
รากกินปุ๋ย
ค่ะ
นะครับ ต้นเขียวใบตั้งเนี่ยอันนี้คือทรงของเขาเลย
อย่างช่วงที่สองนะเราได้ดูกันแล้วว่ารากขาวแล้วก็แตกกอดี แต่ตอนนี้เรามาเปรียบเทียบกันบ้าง อันนี้เราดึงมาแล้วนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราขอเปรียบเทียบกันหน่อยค่ะ
ครับ
อ่า เราจะให้คุณเศรษฐกรอธิบายให้
เนี่ยนะครับดูอายุ
ให้เราเห็นชัดๆหน่อยค่ะ
ในเรื่องของระบบรากข้าวนะครับ ระบบรากข้าวเนี่ยระบบรากจะเห็นต่างชัดเจนเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องการแตกกอนะครับนะอย่างอย่างนี้เนี่ยออกมาไม่กี่ไม่กี่
ไม่กี่ต้น
ต้น
ก็คือภาพฟ้องแล้วแหละว่าแตกต่างกัน
นะครับ อ่าใช่ใช่แต่นี่คืออ่าระบบระบบรากนะครับอ่ารากขาวรากยาวแล้วก็อ่าเรื่องการแตกกอเนี่ยก็จะดีกว่านะครับ
ค่ะ
เห็นชัดเลยนะครับ อันนี้คืออ่าอินทรีย์นะครับ อันนี้คือเคมีที่เขายังใช้อยู่ปกตินะครับ
อ๋อ คุณเศรษฐกรคะ อย่างนี้ลักษณะของรากเนี่ย มันก็แสดงว่าเป็นการบ่งบอกว่าต้นข้าวเนี่ยได้รับสารอาหารมากน้อยแค่ไหนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ซึ่งพี่เขาใช้เพียงครั้งแรกเท่านั้นเอง
อืม
นะครับ ใช้ครั้งแรกก็คืออพอหว่านข้าวเสร็จปุ๊บฉีดหน้าดินเลยคลุมหน้าดินเลย
คลุมดินไปเลย ค่ะ
นะครับนะยังไม่ได้ผสมกับปุ๋ยเคมีอะไรใดทั้งสิ้นเลย
ก็แค่ปรับสภาพดินอย่างเดียว
ใช่ใช่ครับ นี่ขนาดเขาเขายังไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเลยนะ
ค่ะ
นะยังสีเขียวสดใสเลยนะครับนะชัดเจนเลยนะครับนะอันนี้คือในเรื่องของการแตกกอก็ต่างกัน
ค่ะ ใช่
นะครับ
รากก็จะเห็นว่า ว่าแตกต่างกันเยอะมาก
อ่าอันนี้สั้นกว่าเยอะ
ค่ะ
สั้นกว่าอ่ารากอาหารอาหารเก่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
การที่เราใช้เคมีมาเป็นระยะเวลานานเนี่ย ในส่วนของปริมาณความเข้มข้นเนี่ยมีส่วนไหมคะ ว่าเราต้องใช้ เอ่อ สารปรับสภาพดินในปริมาณที่มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เกี่ยวไหมคะ
ครับในในส่วนตรงนี้นะครับถ้าพื้นที่ที่เขาใช้เคมีมานานๆเนี่ยนะครับเราก็ฉีดซึ่งจริงๆแล้วปริมาณของเราที่ใช้เนี่ยก็คือหนึ่งซองต่อหนึ่งไร่
ค่ะ หนึ่งซองต่อหนึ่งไร่
นะครับหนึ่งซองต่อหนึ่งไร่เท่านั้นเองนะครับ
แล้วปริมาณน้ำเกี่ยวไหมคะ
ปริมาณน้ำก็ไม่ไม่เกี่ยวแล้ว
ไม่ได้ ไม่ได้
นะครับ
ไม่ได้จำกัดว่าจะต้อง ยี่สิบ ลิตร สี่สิบ ลิตร ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
อย่างพี่กิตนี่ใช้
สี่สิบลิตรครับ
สี่สิบลิตรต่อหนึ่งซอง
อ่าสี่สิบลิตรต่อหนึ่งซองครับ
อืม ค่ะ อันนี้ก็คือว่าเป็น อ่า สัดส่วนที่พอเหมาะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ แล้วในเรื่องของวัชพืชศัตรูพืช แล้วก็เรื่องของโรคต่างๆ ทางสารปรับสภาพดินนะคะ มีส่วนช่วยยังไงบ้าง
ครับ หลังจากที่ใช้แล้วเนี่ย เมื่อระบบรากดีนะ ต้นข้าวแข็งแรงเนี่ย พวก อ่า โรคแมลงต่างๆ เขาก็ไม่มากวน
ค่ะ
นะครับ เขาก็ไม่มากวนเนี่ย อย่างเนี้ยนะครับ ไม่มีพวก อ่า เพลี้ยพวกแมลงอะไรมากวนเลย
ค่ะ
นะครับ ต้นข้าวแข็งแรงมากนะครับ
ค่ะ
อ่า อย่างที่พี่เขาตรวจทุกวันแหละนะครับ ออกมาทุกวันทุกเช้าเนี่ยก็จะมาดูก่อนนะครับ
ดูทุกวัน ค่ะ พี่กิตคะเห็นบอกว่า คือพี่กิตเนี่ยเขาใช้แค่สองไร่
ครับ
ใช่ไหมคะ สองแปลง แต่ว่าแปลงอื่นใน อ่า ก็คือ สิบสาม ไร่ยังไม่ได้ใช้ อย่างนี้ถ้าเกิดว่าข้าวสองแปลงแรกที่ใช้สารปรับสภาพดินไปแล้วตั้งแต่คลุมดินใช่ไหมคะแต่ว่า
ครับ
สิบสาม ไร่เนี่ยยังไม่ใช้ เราจะใช้ตอนไหนทัน
สามารถที่จะใช้ได้ อ่า ทุกระยะของพืชนะครับ นะ ทุกระยะ
อ๋อ
อย่างช่วงนี้ก็สามารถใช้ ใช้ได้นะครับ
ค่ะ ก็คือถ้าเกิดว่าใช้ช่วงนี้เนี่ยลักษณะของ อ่า กอข้าวเนี่ยก็จะแตกกอขึ้นอย่างแน่นอนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
ได้ฟังอย่างนี้พอใจไหมคะพี่กิตแตกต่างจากตอนแรกไหมที่เราแบบเออไม่กล้าใช้ เป็นยังไงบ้าง
พอใจครับ
พอใจยังไง
แตกแตกต่างใช่ครับแตกแตกต่างกับกับตอนแรกที่ผมใช้เคมีมาก่อน
อ่า ค่ะ
ครับ
แล้วต่อจากนี้เราจะมีการบริหารจัดการการดูแลไร่ต่อๆไปยังไงบ้างคะพี่กิต
ก็จะสั่งน้อง มาเพิ่มแล้วก็
ค่ะ
ฉีดให้คลุมทุก
ทุกๆแปลง
เต็มทุกแปลงเลย อ่า
อ่า ผลผลิตจะได้ดีใช่ไหมคะฝากถึงเกษตรกรทางบ้านบ้างค่ะ
ครับครับ
เราก็เอาสารปรับสภาพดินมามาใช้แบบแบบแบบผมเลยครับ
ค่ะ
พี่น้องเกษตรกรข้างเคียงเขาก็มาดูของผมครับว่าดีครับ
ค่ะ แล้วทางคุณเกษตรกรนะคะ ฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านบ้างค่ะ
ครับ อ่า ในการทำ ทำนา ทำเกษตรเนี่ยนะครับ
ค่ะ
นะ ตอนนี้เนี่ยเรา เรา พอเราใช้ อ่า เคมีมากเนี่ย ต้นทุนเราก็จะสูงนะครับ ยิ่งมีการแข่งขัน อ่า ในด้านของตลาดที่จะ เอ อี ซี ที่จะมาถึงเนี่ยนะ มันสำคัญมากก็คือเราต้องทำอย่างไร
อืม ค่ะ ค่ะ
จะลดต้นทุนการผลิต ใช้แล้วเนี่ยเขาจะใช้ปุ๋ยน้อยลง ลดปุ๋ย ลดการใช้ปุ๋ยลงไปครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ อ่า เรื่องการแตกกอ เรื่องการเจริญเติบโตของพืชเนี่ยจะดีขึ้น
ค่ะ
นะครับ ขอฝากกับพี่น้องเกษตรกรทุกคนด้วยนะครับ
ค่ะอย่างนี้เรื่องสุขภาพของเกษตรกรด้วยไหมคะ
ใช่ครับ เรื่อง เรื่องสุขภาพนี่ก็คือ อย่างพี่เขาเคยใช้เคมีต้องปิดหน้าปิดตาในการฉีดพ่นใช่ไหม
ค่ะ ตอนนี้ปิดไหมคะพี่กิต
แต่ตอนนี้ ไม่ ไม่ ไม่ต้องเลย
อ่า ก็คือว่าสุขภาพเกษตรกรก็จะต้องดีขึ้นด้วยนะคะคุณผู้ชม และนี่วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยทั้งพี่กิตแล้วก็คุณเศรษฐกรนะคะ ที่สละเวลามาให้ความรู้ที่เป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมทางบ้านค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะในปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ หรือว่าอีก สอง ปี ประเทศไทยก็จะเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนแล้วนะคะ การใช้เกษตรอินทรีย์นะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญในการทำเกษตรกรรมมากๆเลย โดยเฉพาะวันนี้นะคะที่เรามาร่วมพูดคุยกับเกษตรกร หรือว่าพี่กิตนั่นเองก็น่าจะเป็นแนวทาง ให้เกษตรกรในหลาย ๆ พื้นที่นำไปปรับใช้นะคะ แต่หากว่าคุณผู้ชมมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำถามอะไร ก็สามารถสอบถามมาที่รายการของเราได้ค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะสำหรับรายการเกษตรไทยต้องดีค่ะ แต่ก่อนจากการขอขอบคุณ ผู้สนับสนุนรายการเกษตรไทยต้องดีก่อนนะคะ บริษัทดีเน็ทเวิร์ค เวิลด์ไวด์จำกัด สารปรับสภาพดินบานเย็น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโกเรจินดี และดีเทนพัทกลับมาพบกับรายการเกษตรไทยต้องดีได้ใหม่นะคะ แต่ว่าก่อนจากกันอย่าลืมว่าเกษตรไทยต้องดีจะต้องดีด้วยดินดี น้ำดี ปุ๋ยดี และระบบการจัดการที่ดีนะคะ วันนี้มิลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ
ดีที่สองแผนการตลาดทุกทุกคนสามารถทำได้ในทุกที่
สารปรับสภาพดินนะครับ มีส่วนผสมทั้งหมดห้า อย่าง นะครับ
ผลตอบแทนยุติธรรมจ่ายดีสร้างคนเป็นเศรษฐี
อย่างแรกคือหินภูเขาไฟนะครับ ซึ่งเรานำเข้ามาจากประเทศ
มาแล้วก็มากมายเรารวบรวมข้อดีทั้งห้าแผนนำมาจัดอัดแน่นให้คนทำง่ายๆสร้างผลประโยชน์ upline downline ช่วยเหลือกันสายสำเร็จได้
สหรัฐอเมริกา ซึ่งมีแร่ธาตุทั้งหมดหกสิบชนิด ซึ่ง พืชทุกชนิดนะครับต้องการแร่ธาตุนะครับแต่ แร่ธาตุรองนี้ใช้น้อย นะครับ ใช้น้อยมาก เพราะนั้นแต่ถ้าขาดพืชก็ไม่เจริญเติบโตนะครับ เพราะนั้น หินแร่ภูเขาไฟเนี่ยช่วยเสริมธาตุอาหารรองนะครับ ให้พืชเจริญเติบโต ส่วนตัวที่สองนะครับ ฮิวมิก ฮิวมิกนี่คือ ได้มาจากการทับถมของซากพืชซากสัตว์นะครับ เราก็นำเข้ามาจากสหรัฐอเมริกาเหมือนกัน ตัวนี้ ช่วยในเรื่องของการทำให้ดินเนี่ย
ดีที่สามเรื่องของบริษัท
ร่วนซุยนะครับ
จะต้องเด่นชัดวิสัยทัศน์กว้างไกล
ช่วยให้พืชเนี่ย เจริญเติบโตนะครับ เพราะเป็นสารอาหาร
จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายไม่ลับลมคมในให้เป็นที่กังขา
ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ คลื่นความถี่ของแร่ธาตุนะครับ
ปณิธานเศรษฐกิจแน่วแน่อุดมการณ์เที่ยงแท้มุ่งก้าวไปข้างหน้า
โดยปกติแล้วสสารทุกชนิดจะมีแร่ มีคลื่นความถี่จำเพาะ
มีกฎเกณฑ์เคารพกติกาพร้อมที่จะนำพาความสำเร็จสู่ทุกคน
นักวิทยาศาสตร์ ของสวิตเซอร์แลนด์ก็ ก๊อปปี้คลื่นความถี่อันนี้มานะครับ เมื่อเราฉีดลงดิน มันจะส่งสัญญาณนะครับ เหมือนสัญญาณเสียง ไปที่รากของพืช เมื่อรากพืชได้ได้รับสัญญาณนี้ก็ทำให้ รากเจริญเติบโต ซึ่งเป็น ทำให้รากขาวรากยาวรากแข็งแรงอย่างที่เรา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 เห็นนะครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับ rare earth คือแร่ธาตุที่หายากนะครับ ตัวนี้ ในจะได้จากธรรมชาตินะครับ คือจะช่วยในเรื่องของความเครียดนะพืชถ้ามันมีแห้งแล้งนะ มีสารเคมีเยอะๆเนี่ยมันจะเครียด ถ้าเราได้รับ สาร rare earth นี้เข้าไปเนี่ย มันจะช่วยลดความเครียดให้พืชเจริญเติบโต แล้วก็ มีภูมิต้านทานโรคนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นสารอาหารของไมโครไลซ่านะซึ่งเป็นตัวสุดท้าย ไมโครไลซ่านี่คืออะไร เป็นไมโครไลซ่าเป็นเชื้อราชนิดดีนะครับ มันจะอยู่ปมที่ปลายรากพืชนะครับ ตัวนี้มันจะช่วย ละลาย ปุ๋ยบางตัวที่ที่ไม่สามารถที่พืชไม่สามารถดูดซึมได้ ไมโครไลซ่าก็ช่วย ละลายปุ๋ยแล้วก็ช่วยหาอาหารให้พืช ครับผม
ข่าวดีสารปรับสภาพดินบานเย็น เฉพาะ ห้าสิบ ท่านแรก ฟรีหนึ่งซอง เพื่อทดลอง
แก้ไขได้ไม่ยากเกินทุกคนก็อุ่นใจ
โทรศูนย์เก้าหนึ่งแปดหกสามเก้าหนึ่งเก้าสาม
เจ้าของเก่งแม่ทีมก็ต้องเก่งเป็นตัวตายตัวเต็งโดยไม่ต้องสงสัย ส่วนผู้นำในลำดับถัดไปก็เก่งตามกันได้ ไม่ต้องรอเวลา นักธุรกิจในอันดับท้ายสุดเลยก้าวไปไม่หยุด มุ่งมั่นไม่รอช้า เพราะห้าข้อห้าดีที่พูดมาทั้งถูกที่ถูกเวลายิ่งจำก็ยิ่งร
โอ้
วย
ถูกที่